สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าผมหายไปไหนมานั้นไม่ต้องสงสัยครับก็เพราะว่ามันไม่มีข่าวและในวันนี้ที่ผมมานั้นเป็นเพราะว่ามันมีข่าวครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะกับเรื่องของเจเลนบราวน์เจเลนบราวน์ในตอนนี้ต้องบอกว่ามีกระแสอยู่ค่อนข้างพอสมควรครับตั้งแต่เรื่องที่เขาไม่ติดทีมชาติสหรัฐในชุดโอลิมปิกที่ว่าเอ้ยทำไมเดริกไวท์ไปติดถึงแม้ว่าแกลนฮิล จี เอ็ม Director ของทีมชาติสหรัฐนี่จะออกมาบอกนะครับว่าเออเดริกไวท์มันเหมาะสมกว่าเพราะไม่ต้องปรับตัวเยอะมันเป็นเข้ามากลางคันนู่นนี่นั่นอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีทฤษฎีขึ้นมาครับว่าที่ทางด้านของเจเลนบราวน์ไม่ติดเนี่ยนั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Nike นั่นเองครับโดยตรงนี้เราจะเห็นรูปนะครับว่านักกีฬาส่วนใหญ่ของทีมชาติสหรัฐเนี่ยมาจากแบรนด์ของ Nike ไม่ว่าจะเป็นของจอแดนอะไรอย่างเงี้ยมีแค่สเตฟเคอร์รี่แล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับที่อาจจะเป็นของแบรนด์อื่นแต่ว่า สองคนนั้นน่ะคือกำลังมาแรงจริงคือเคอร์รี่มันยืนพื้นอยู่แล้วนะครับส่วนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันมาแบบมาแรงแต่ว่าในขณะเดียวกันเจเลนบราวน์เองเนี่ยก็เพิ่งได้แชมป์มาแล้วก็ได้รับ Final เอ พี ทำไมถึงไม่ได้ไปลงเล่นนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะคุณเห็นหรือเปล่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เขาแซวๆกันว่าเนี่ยไนกี้เป็นคนที่แบบว่าคอยควบคุมวงการเกี่ยวกับตัวผู้เล่นที่จะไปเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอะไรเงี้ยซึ่งตัวเจเลนบราวน์ก็เหมือนกับประมาณว่าแบบเห็นด้วยคือแกไม่ได้พูดตรงๆอะนะครับแต่แกออกมาในเชิงประมาณว่าแบบเออมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะว่าไนกี้เนี่ยมีสิทธิ์ในการควบคุมคือผมไม่เซอร์ไพรส์คือแกไม่ได้บอกว่าเออใช่ครับผมเห็นด้วยแต่ว่าแกบอกว่าผมไม่เซอร์ไพรส์นะที่จะมีคนคิดแบบนี้แล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์ที่แบบผมไม่ติดอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นผู้เล่นของไนกี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับก่อนหน้านี้ตอนที่เนี่ยปีไหนนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองนะเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัวไคลี่เออร์วิงแกกำลังมีปัญหาไงกับโลกโซเชียลที่ว่าไปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเรื่องของการเมืองอะไรเยอะใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่า Nike เนี่ยก็หยุดสนับสนุนไคลี่เออร์วิงก็คือตัดสัญญาไปเลยแล้ว Nike ก็ได้ไปอยู่แอนต้าใช่ไหมซึ่งณขณะนั้นนะครับทางด้านของเจเลนบราวน์เนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตัว Nike เหมือนกันครับก็บอกว่าเดี๋ยว Nike เนี่ยไปมีคุณธรรมศีลธรรมตั้งแต่เมื่อไหร่อุ้ย พูดอย่างนี้ได้ไงนี่ตอนนั้นไนกี้ที่แบนไคลี่เออร์วิงก็แบบเรื่องเกี่ยวกับทำให้สังคมวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับโพสต์ของเขานี่แหละก็เลยทำให้เป็นปากเป็นเสียงกันมาแต่ว่าตัวไนกี้เองก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรตัวเจเลนบราวน์ซึ่งณปัจจุบันนะครับเจเลนบราวน์เนี่ยก็ใส่รองเท้าของไนกี้นะครับแต่ว่าเอาโลโก้ของไนกี้ออกคือตอนที่เข้ามาในลีกใหม่ๆถ้าผมจำไม่ผิดเจเลนบราวน์น่าจะเซ็นสัญญากับ Adidas นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะเป็น free agent คือไม่ได้มีรองเท้าไหนมาเซ็นกับแกแบบโดยตรงซึ่งใส่ของไนกี้แต่เอาโลโก้ออกมันก็บอกไม่ถูกว่ะคือใส่ของเขาแล้วก็ไม่ไม่โชว์อย่างนี้เหรอคือถ้าในแง่ของมองเป็นส่วนตัวมันก็ดูแปลกๆนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของธุรกิจอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าแบบเจเลนบราวน์เองเนี่ยถ้าใส่รองเท้าคู่ไหนมันก็เป็นมูลค่าขึ้นมาเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ตัวเจเลนบราวน์ก็ออกมาเสริมอีกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเดริกไวท์นะคือหลังจากที่มีประกาศว่าเดริกไวท์เนี่ยได้เป็นทีมชาติเนี่ยตัวเจเลนบราวน์ก็บอกว่าเฮ้ยผมโทรหาเดริกไวท์ทันทีเลยแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วก็พูดว่าเอ้ยฉันไม่ได้โมโหไม่ได้โกรธอะไรนายนะที่นายมาแย่งตำแหน่งอะไรฉันคือไม่ไม่ไม่เราดีกันเสมอ we all good ซึ่งตรงนี้เอาจริงก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรว่าเดริกไวท์เนี่ยเหมือนข้ามหน้าข้ามตาหลายคนจริงๆมีหลายคนที่ใช้คำว่า snub นะครับก็คือแบบเหมือนแบบควรจะติดแต่ไม่ติดแล้วเดริกไวท์เนี่ยก็ไม่เคยติดออลสตาร์ไม่มีค่าเฉลี่ยที่แบบสูงอะไรมากถามว่ามันแฟร์ไหมก็ ถ้าพูดในเหตุผลที่บอกว่าเข้ากับระบบทีมนะครับแบบทีมมีซูเปอร์สตาร์เยอะแล้วต้องการแบบ glue guy ต้องการแบบ role player เนี่ยอันนี้มีเหตุผลอันนี้ซึ่ง make sense นะครับแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ฝั่งนะครับสองฝั่งตอนนี้ก็เห็นไม่มองกันคือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยทีมชาติสหรัฐเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบจำเป็นจะต้องเอาแต่ซูเปอร์สตาร์เข้ามาร่วมทีมอย่างเดียวนะมันต้องหา balance ของทีมด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยทีมมันจะไปต่อยากเพราะล่าสุดครับเมื่อคืนถ้าหากว่าใครมีโอกาสได้ดูนะครับคู่ของทีมชาติสหรัฐกับทีมออสเตรเลียเราก็เห็นครับว่าไอ้เรื่องของเคมีภายในทีมมันสำคัญขนาดไหนเพราะผู้เล่นอย่างโจเอมบีถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเนื้อหอมทั้งแคเมรูนทั้งฝรั่งเศสต่างก็อยากได้เขาไปอยู่ทีมชาติแต่สุดท้ายเขาก็เลือกมาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็โดนคนด่าเรื่อยๆเลยครับว่าเนี่ยมึง soft อีกแล้วมึงเลือกที่จะแบบได้เหรียญทองแบบชัวร์ๆใช่ไหมไม่สู้เพื่อชาติเกิดอะไรอย่างนี้เลยซึ่งถึงแม้ว่าทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยจะเคยเชิญชวนแบบเยอะแยะมากมายแต่เขาก็ยังปฏิเสธอยู่แต่ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะมันก็เป็นสิทธิ์ของตัวนักกีฬาถึงแม้ว่าเราจะไปด่าเขาขนาดไหนในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยเขาก็น่าจะตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่สุดท้ายเมื่อผลงานไม่ออกมาดีเท่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็เลยทำให้โจเอมบีตอนนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักเลยครับโดยตอนที่แข่งเราจะเห็นเลยครับว่าหลายต่อหลาย play เนี่ยโจเอมบีทำพลาดคือพลาดหนักจนแบบโดนเปลี่ยนตัวออกคนเดียวอ่ะโดยปกติถ้าเราเห็นเนาะถ้าเราดูเมื่อคืนเนาะทีมชาติสหรัฐเหมือนจะแบ่งเป็นสองชุดครับมีชุดแรกตัวจริงแล้วก็ชุดสำรองลงมาซึ่งตอนแรกเอมบีเนี่ยอยู่ในชุดแรกแล้ววงในของชุดที่สองจะเป็นทางด้านของแบมอเดบโยกับแอนโทนีเดวิดคือเหมือนกับว่า unit ที่สองเนี่ยพวกเขาจะเน้นไปในเกมป้องกันซะมากกว่านะครับคือดูดิแบมอเดบโยกับแอนโทนีเดวิดอ่ะใครมันจะแบบทะลุเข้าได้วะถึงแม้ว่าเอออาจจะมีจังหวะหลุดบ้างนะครับเดวิดก็บอกนะว่าตอนนี้เขาก็คุยกับแบมอเดบโยตลอดนะว่าเออจะพยายามแบบอุดช่องว่างที่มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอเล่นไปเล่นมาเสร็จปุ๊บอยู่ดีแอนโทนีเดวิดเนี่ยก็ได้สลับสวิตตัวครับไปอยู่ในชุดที่หนึ่งเพราะทางด้านของโจเอมบีดอะตอนเล่นที่ชุดที่หนึ่งอะคือแบบเคมีเล่นกับใครไม่ได้เลยจังหวะรับบอลจังหวะเล่นเลยคือแบบมันตะกุกตะกักไปหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีจังหวะเสีย turnover จนสุดท้ายแบบ คือแบบในอินเทอร์เน็ตอะตอนตอน live chat อะมาเลยเอมบีด what the are you doing แบบทำอะไรวะ no chemistry zero chemistry เล่นไม่ได้ Embiid เอาก็คือแบบด่า Embiid ยับเลยครับแล้วก็พอเปลี่ยนตัวมาทุกคนก็เฮแล้วมันก็กลายเป็นว่าพอเปลี่ยนแอนโทนีเดวิดเข้ามาเนี่ยรูปเกมของ unit ที่หนึ่งของชุดแรกอะชุด starter มันก็ดูดีขึ้นจริงๆด้วยนะเนี่ยแอนโทนีเดวิดเล่นดีถึงขั้นว่าเนี่ยเขาขึ้นแบบมีโพสต์ขึ้นมาเลยนะครับว่าในเกมเมื่อวานเนี่ยทีมชาติสหรัฐมีสองคนที่เด่นมากๆเลยนั่นก็คือแอนโทนีเดวิดแล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดคือสองแอนโทนีเนี่ยมาดีจนตอนนี้ก็มีกระแสว่าเฮ้ยเอาแอนโทนีเดวิดมาชุดหนึ่งเหอะให้มันเป็น redeem team ให้มันเป็นชุดที่ยิ่งใหญ่จริงๆสักทีแล้วเอาเอ็มบีเนี่ยไปอยู่ชุดสองแบบสมควรแบบนั้นมากกว่าแต่คำถามก็คือว่าถ้าสมมุติเอ็มบีไปอยู่ชุดสองอ่ะความแข็งแรงความแข็งแกร่งของชุดสองคืออะไรวะเอาจริงๆคือตอนเนี้ยเอ็มบีอ่ะคือถามว่าเด่นในเรื่องเกมป้องกันไหมก็ยังนะครับก็ยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้นอาจจะมีบล็อกบ้างเมื่อวานแต่ว่า แล้วชุดสองเนี่ยในเรื่องของการเคลื่อนบอลต้องบอกนะครับว่ายังค่อนข้างที่จะสเปะสปะอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับชุดแรก ชุดแรกเนี่ยเมื่อวานที่ผมดูนะชุดตัวจริงอ่ะวันนี้เล่นเข้าขากันเยอะขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเกมที่เจอกับแคนาดา แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่า first option เนี่ยมันเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดจริงๆว่ะคือบอลเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดด้วยการที่เป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับเคอรี่เนี่ยส่วนใหญ่จะหายนะครับไม่ค่อยเจอตัวเท่าไหร่มีช่วงได้เล่นอยู่ประมาณแบบช่วงท้าย quarter สองมั้งมีเล่นแบบยิงสามนิดๆหน่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้โชว์อะไรมากนะครับแล้วก็ถ้าพูดกันจริงๆนะครับเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติสหรัฐเองก็มีเสียเหมือนกันเพราะว่าในช่วงท้ายเนี่ยเหมือนออสเตรเลียจะไล่มาเหลือประมาณสักหกแต้มหรือสี่แต้มนี่แหละครับแต่น่าเสียดายครับมันมีจังหวะที่ตัวจอชกิดดี้เนี่ยจอชกิดดี้เมื่อวานเนี่ยคือเล่นดีตลอดทั้งเกมนะปล่อยบอลโคตรชัวร์ทำอะไรก็ดีไปหมดแบบข้ามวางผ่านหน้าแอนโทนีเดวิดได้คิดดูคือแบบจังหวะหนึ่งหนึ่งอ่ะเหมือนจังหวะ isolation อ่ะข้ามวางไปใส่ได้ได้แต้มมาแต่ว่าดันครับไอ้ลูกสุดท้ายลูกสำคัญเนี่ยจอชกิดดี้ดัน layup พลาดซึ่งเป็นลูกแบบโมเมนตัมของเกมเลยคือถ้าลูกนั้นลงนะผมบอกเลยทีมชาติสหรัฐมีสิทธิ์แพ้เหมือนกันแต่ว่าพอ layup พลาดแล้วโดนสวนกลับมาเป็นไทริสฮาริบาตันครับที่อยู่ดียิงสามแต้มลงสองลูกติดก็เลยพาให้ทีมชนะไปแต่ว่าถ้าพูดโดยรวมเกมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าเกมบุกดีขึ้นนะครับแต่เกมรับเนี่ยยังแย่เหมือนเดิมโดยเฉพาะกับชุด unit ที่หนึ่งเอาจริงชุด unit ที่หนึ่งอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีคนวิ่งตามเอาบอลป้องกันสักเท่าไหร่นะครับจนแอนโทนีเดวิดเข้ามาแหละอันนี้ผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตรงเนี้ยมันจะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นแค่เกมโชว์เฉยๆเป็นแค่ showcase นะครับพวกเขาก็เลยไม่ได้เน้นเกมป้องกันอะไรมากแต่ว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาอีกครับว่าเมื่อเปรียบเทียบกับชุดก่อนๆหน้านี้ทีมชาติสหรัฐเนี่ยมันก็เคยเป็นทีมที่แบบต่อให้เป็น showcase อะพวกเขาก็สามารถป้องกันได้ดีกว่านี้แล้วก็แบบไล่บี้คู่ต่อสู้จนไม่สามารถสู้ได้เลยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชุดนี้นะครับที่ขึ้นว่าเขาเรียก Avenger Team อ่ะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรมีจุดบอดอะไรที่มันเป็นช่องโหว่หนักขนาดนี้นะครับโอเคเรื่องเกมป้องกันอาจจะไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้คือแบบปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามทำแต้มแบบสบายๆอย่างนี้คือแบบมันใช่วะมันเล่นรู้สึกแบบมึงเล่น All-Star กันปะเนี่ยมันไม่ใช่ All-Star Game นะเว้ยมันเป็นแบบในนามของทีมชาติสหรัฐมีความตั้งใจกว่านี้หน่อยและเอาจริงตั้งใจกว่านี้ก็ทำได้เพราะเราจะสังเกตเห็นนะครับตอนที่ทีมชาติออสเตรเลียไล่มาเหลือประมาณแบบต่ำกว่าสิบแต้มทีมชาติสหรัฐมีแบบเร่งเครื่องอ่ะเร่ง speed อ่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมึงทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกทำไมไม่ทำหรือว่าต้องการเพื่อแบบว่าให้เกมมันสูสีหน่อยให้มันดูสนุกอะไรอย่างนี้เหรออันนี้แล้วแต่คนจะมองแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับตัวสตีฟเคอร์ก็ออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งที่จะไปปักใจอะไรมากตอนนี้เนี่ยชุดตัวจริงของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ถูก set up แบบจริงๆนะคือโอเคเราอาจจะเห็น showcase มีคนนี้คนนี้ลงตัวจริงซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่าเลบรอนเจมส์เคอรี่เจสันเททัมสามคนเนี่ยน่าจะลงเป็นตัวจริงแน่ๆนะครับแต่ว่าอีกสองคนอันนี้ยังไม่รู้แล้วก็บอกว่าสำหรับโจเอมบีดหรือว่าแอนโทนีเดวิดเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะครับว่าใครลงเล่นเป็นตัวจริงอาจจะต้องมีการปรับปรับไปกว่านี้อีกแล้วก็อีกคนนึงถ้าแอนท์แมนยังสามารถโชว์ฟอร์มได้แบบนี้ผมว่าแอนท์แมนก็สมควรนะครับที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเนาะอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายก่อนหน้านี้เนี่ยเขาหวังว่าจะได้มาเล่นทีมชาติสหรัฐแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับนั่นก็คือเจเลนบรันสันเจเลนบรันสันเนี่ยล่าสุดนะครับเขาได้มีการเซ็นสัญญากับทางนิวยอร์กนิกส์กับสี่ปีด้วยมูลค่าที่ต้องบอกว่าถูกแสนถูกครับหนึ่ง ร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถามว่าทำไมถึงถูกโอ้อันนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรมากเลยทุกคนบอกวู้จริงเหรอเนี่ยเซ็นแบบนี้คือช่วยนิวยอร์กนิกส์เยอะมากเลยนะ ช่วยให้นิวยอร์กนิกส์หาตัวเก่งๆเข้ามาเสริมทีมแล้วก็มีสิทธิ์คว้าแชมป์ลุ้นแชมป์ได้เลย แล้วถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วจริงๆบรันสันควรได้เงินเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มีการเปิดเผยมานะครับว่าถ้าบรันสันรออีกแค่ปีเดียว คือตอนนี้ไอ้สัญญาที่เซ็นล่าสุดมาเนี่ยมันเป็นการเซ็นแบบต่อสัญญานะครับคือ สี่ ปี หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญแต่ถ้าสมมุติว่าบรันสันเล่นฤดูกาลนี้คือยังไม่ต่อเซ็นสัญญานะรอให้หมดเป็น free agent แล้วก็เซ็นสัญญาใหม่เหมือนที่พวกเลบรอนเจมส์ชอบทำอ่ะเขาจะมีสิทธิ์นะครับรับสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในระยะเวลา ห้า ปี เป็น max contract คือกลายเป็นว่าเจเลนบรันสันยอมทิ้งเงินครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้อยู่กับนิวยอร์กนิกส์แบบชัวร์ๆแล้วก็เพื่อให้นิวยอร์กนิกส์เนี่ยมีเงินนะครับมีช่องว่างมากพอในการทำทีม ตรงนี้เนี่ยไม่มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวเจเลนบรันสันเนี่ยพยายามทำเต็มที่ทุกอย่างให้ทีมเนี่ยมันยังคงดำเนินไปต่อได้ แล้วเขาก็รู้สึกชื่นชอบมากกับทีมนะตอนนี้ได้มีโอกาส hang out แบบเป็นทีมมีเคมีในทีมที่ดีมาก แล้วตรงนี้ตัวจอชฮาร์ตเนี่ยก็ออกมาทวิตเลยนะครับว่าเนี่ยบรันสันทำขนาดนี้เนี่ยมึงต้องมีแบบว่าอนุสาวรีย์ให้กับบรันสันแล้ว ยอมลดเงินขนาดนี้คือมันไม่ใช่เงินร้อยล้านบาทนะท่านผู้ชมร้อยล้านบาทเรารู้สึกว่ามันเยอะสัสๆเลย แต่นี่คือ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับกี่บาทวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมคูณให้ดู หนึ่งร้อยสิบสามคูณสามสิบเจ็ด เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทครับคือแบบยอมทิ้งเงินขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนนะเว้ยที่จะยอมแบบนี้อ่าอาจจะมีเคสที่บอกว่าเหมือนทิมดันแคนหรือว่าเดิร์กโนวิสกี้นะครับที่เคยยอมลดเงินของตัวเองแบบมหาศาลเลย เพื่อที่จะให้ทีมเนี่ยมีเงินเอาตัวเก่งๆเข้ามาเสริมทีมทีมจะได้เก่งขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราดูกันจริงๆตอนนั้นน่ะทั้งทิมดันแคนแล้วก็เดิร์กโนวิสกี้นะตอนนั้นน่ะอยู่ในช่วงแบบว่าอายุแบบ สามสิบ กลางๆ แล้วคือแบบอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพแล้ว แต่บรันสันเนี่ยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลย การแบบมาตัดเงินแบบนี้โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าใจเอาจริงอาชีพของนักกีฬาเนี่ยทำไมถึงต้องแบบเอาเงินเยอะๆไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าบรันสันเนี่ยจะเจ็บวันไหนจะเล่นได้ต่อขนาดไหนเนาะอันนี้มันก็เลยเป็นการการันตีความเสี่ยงกับการที่แบบต้องมีเงินเยอะๆไว้ก่อน ซึ่งการทำแบบนี้ผู้เล่นรุ่นเก่าอย่างพอเพียสเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเออการกระทำแบบนี้มันดูเท่นะมันดูแบบเออทำเพื่อทีมรอยัลสำหรับทีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ make sense เลย มันไม่โอเคเลยสำหรับตัวของนักกีฬาเอง เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าบรันสันจะได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านเหรียญนี้กลับมาอีกเมื่อไหร่ คือนึกออกไหมถ้าสมมติว่าบรันสันยังคงเล่นฟอร์มดีไปเรื่อยๆ จนแบบหมดสัญญาแล้วเซ็นสัญญาใหม่เอาเงินเยอะเนี่ยโอ้อันนั้นสวยหรูครับทำได้ ถ้ามองถึงอนาคตว่าแบบเออถ้าได้แชมป์กับนิวยอร์กนิกส์แล้วแบบเอาสัญญาก้อนโตแบบตอนท้ายอาชีพอย่างเงี้ยก็ได้ แต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าตัวนักกีฬาเนี่ยจะยืนระยะได้นานขนาดไหนเกิด อันนี้ไม่ได้แช่งนะ เกิดฤดูกาลหน้าเล่นมาปุ๊บมีอาการบาดเจ็บเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอ้า เหวอดิอะไรคือการรับประกันว่าชีวิตของคุณจะมีเงินอันนี้ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับตัวพอลเพียสก็บอกนะครับว่าเออไม่แน่เหมือนกันว่าสัญญาเนี้ยอาจจะมีการให้ใต้โต๊ะกันหรือเปล่า หมายถึงว่าตัวนิวยอร์กนิกส์อาจจะไม่ได้ให้เงินบรันสันไปตรงๆ แต่ว่าอาจจะมีการแบบว่าที่อยู่เนี่ยเราจะจ่ายให้คุณฟรีเลยนะ หรือว่าพวกอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าบรันสันอยู่ในนิวยอร์กเนี่ยทางทีมจะจ่ายให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบดำเนินความสะดวกอะไรให้ทุกอย่างแบบเนี้ยอันเนี้ยมีสิทธิ์เป็นไปได้ ดังนั้นบรันสันก็ไม่ได้ทิ้งเงินไปทั้งหมดขนาดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่คือความคิดเห็นของพอลเพียสซึ่งสุดท้ายแล้วพอลเพียสก็บอกว่าก็ยังไม่ได้ดูคุ้มดูดีอยู่ดีกับการที่มายอมแลกขนาดนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมันจะคุ้มหรือเปล่านะกับสิ่งที่บรันสันทำมา แต่ว่าสุดท้ายผมก็ขอให้เป็นปีที่ดีของนิวยอร์กนิกส์นะเพราะว่านิวยอร์กนิกส์ถือว่าเป็นทีมที่มีสีสันนะแล้วก็ตอนใครได้ดูเพลย์ออฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าเก่งนะเคมีคือดีมากใครยังไม่เคยดูผมแนะนำให้ไปดูครับ